สวัสดีครับ ผมเสรีหล่อกันภัย เลขาธิการของสมาคมพระคริสตธรรมไทยร่วมกับรายการ Living Life หรือชีวิตเปี่ยมล้น ในวันนี้อยากจะแบ่งปันข้อคิดจากพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมกาลาเทียบทที่ หก ข้อ หนึ่ง ถึงข้อที่ สิบ ครับ
กาลาเทียบทที่หก ข้อที่หนึ่งถึงสิบ
พี่น้องทั้งหลาย แม้จับใครที่ละเมิดประการใดได้ พวกท่านซึ่งอยู่ฝ่ายพระวิญญาณ จงช่วยคนนั้นด้วยใจสุภาพอ่อนโยน ให้เขากลับตั้งตัวใหม่ โดยคิดถึงตัวเอง เกรงว่าท่านจะถูกทดลองด้วย จงช่วยรับภาระของกันและกัน และด้วยการกระทำเช่นนี้ ท่านทั้งหลายก็ได้ปฏิบัติตามธรรมบัญญัติของพระคริสต์ เพราะว่าถ้าใครถือตัวว่าเป็นคนสำคัญ ทั้งๆที่เขาไม่สำคัญอะไรเลย เขาก็หลอกตัวเอง แต่ละคนจงสำรวจการกระทำของตนเอง แล้วจึงจะมีอะไรอวดได้ในตัวเอง โดยไม่ต้องเปรียบกับผู้อื่น เพราะว่าแต่ละคนต้องรับภาระของตัวเอง ส่วนคนที่รับการสอนพระวจนะ จงแบ่งสิ่งดีทุกอย่าง ให้แก่คนที่สอนตนเถิด อย่าหลงเลย ท่านจะล้อเล่นกับพระเจ้าไม่ได้ เพราะว่าใครหว่านอะไรลง ก็จะเก็บเกี่ยวสิ่งนั้น คนที่หว่านสิ่งที่ตอบสนองเนื้อหนังของตน ก็จะเก็บเกี่ยวความเปื่อยเน่าจากเนื้อหนังนั้น แต่คนที่หว่านสิ่งที่ตอบสนองพระวิญญาณ ก็จะเก็บเกี่ยวชีวิตนิรันดร์จากพระวิญญาณนั้น อย่าให้เราเมื่อยล้าในการทำดี เพราะว่าถ้าเราไม่ท้อใจแล้ว เราก็จะเก็บเกี่ยวในเวลาอันสมควร เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีโอกาส ให้เราทำดีต่อทุกคน และเฉพาะอย่างยิ่ง ต่อคนที่เป็นสมาชิกของครอบครัวแห่งความเชื่อ
เมื่อคราวที่แล้วเราพูดถึงการดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณไม่ควรดำเนินชีวิตตามเนื้อหนัง และการดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณนั้นก็จะมีผลต่อการอยู่ร่วมกัน การอยู่ร่วมกัน การเอาใจใส่กัน การรักซึ่งกันและกันนะครับ การอยู่ร่วมกันเนี่ยแน่นอนไม่ว่าจะเป็นคริสเตียนไม่เป็นคริสเตียน สิ่งที่มักจะเกิดขึ้นก็คือความขัดแย้งหรือมีความบกพร่อง ของคนหนึ่งคนใด และสิ่งที่เป็นสิ่งที่ยากมากสำหรับสังคมไทยก็คือว่าเมื่อเห็นที่คนที่เราสนิทสนมหรือว่าคนที่ เรารักใคร่เอ็นดู เมื่อเขาทำผิดเนี่ยบางครั้งเราก็ ปล่อยปละละเลยแต่ถ้าอีกคนหนึ่งที่ไม่เป็นคน ฝั่งเดียวกับเราเนี่ยเมื่อเขาทำผิดเนี่ยเรามักจะตำหนิเขาอย่างรุนแรงจะชี้เขาว่าเขาทำผิดอะไรแต่ถ้าเป็นคนที่ใกล้ตัวเราบางครั้งแทนที่เราจะ ชักจูงเขาให้กลับมาทำสิ่งที่ถูกต้องเราก็กลับปล่อยปละละเลยนะอาจารย์เปาโลจึงเตือนเราบอกว่าพี่น้องหลายแม้จับใครที่ละเมิดประการใดได้พวกท่านซึ่งอยู่ฝ่าย พระวิญญาณจงช่วยคนนั้นด้วยใจสุภาพอ่อนโยนให้เขากลับทั้งให้เขากลับตั้งตัวใหม่โดยคิดถึงตัวเอง หมายความว่าเมื่อเราเห็นใครที่เรา รักใคร่เอ็นดูเนี่ยแทนที่จะปล่อยปละแต่เราก็สามารถเตือนเขา ที่ เป็นหลักที่อาจารย์เปาโลพูดก็คือว่าด้วยใจ สุภาพด้วยความเห็นอกเห็นใจเห็นอกเห็นใจไงไม่เห็นอกเห็นใจปล่อยเขาทำผิดเห็นอกเห็นใจว่า เราก็อาจจะมีโอกาสพลาดได้เหมือนเขาแทนที่จะไปตำหนิหรือปล่อยเราก็พยายามจะโน้มน้าวให้เขาเลิกกระทำสิ่งที่ผิดแล้วกลับมาทำสิ่งที่ถูกนะฮะอาจารย์เปาโลบอกว่า ถ้าเราไม่มีท่าทีแบบนี้ ถึงคราวเราทำผิดเนี่ย ก็จะไม่มีใครช่วยเหลือเรานะฮะ ก็คือว่าเมื่อเราเห็นใครทำผิดเราควรจะ ช่วยเขาด้วยท่าทีที่อ่อนสุภาพนะฮะ แล้วก็ถ้าใครคิดว่าตัวเองอ่ะไม่มีวันผิดหรอก ฉันจะเก่งฉันจะทำสิ่งถูกเสมอเนี่ยอาจารย์เปาโลบอกก็คนแบบเนี้ยก็คือคนที่หลอกตัวเองนะฮะ เมื่อเรา กล้าที่จะแนะนำคนอื่นบอกคนอื่นว่าเขาควรจะทำอะไรเนี่ยมันก็เป็นประโยชน์กับเราในทางอ้อมก็คือว่าเมื่อเราคิดจะช่วยเหลือคนอื่นไม่ให้ทำผิดเนี่ย เราก็ต้องสำรวจตัวเราเองว่าเออเมื่อเห็นคนอื่นทำผิดเอ๊ะเราผิดด้วยไหมเอ่อเราควรจะระมัดระวังตัวเองด้วยนะฮะแล้วเราไม่ควรโอ้อวดเวลาเราไปแนะนำคนอื่นเราควรจะบอกว่าเออ เราเองก็อาจจะบกพร่องแต่ตอนเนี้ยก็เห็นว่ามีจุดเนี้ยด้วยความห่วงใยด้วยความรักก็ขอให้เขาเอ่อเลิกกระทำความผิดนะฮะแล้วก็อาจจะพูดว่า ในอนาคตหรือว่าในปัจจุบันถ้าเขาเห็นว่าเรามีข้อ บกพร่องอะไรก็ช่วยบอกเราด้วยนะเราก็ยินดีรับฟังอันนี้เป็นการแสดงออกด้วยความเข้าใจเห็นอกเห็นใจยินดีรับฟังเสนอแนะและรับฟังซึ่งกันและกันนะฮะ แล้วก็มีหัวข้อประเด็นใหม่ออกมานอกจากการเอาใจใส่กันเนี่ยก็มีพูดบอกว่า ส่วนคนที่รับการสอนเพราะฉะนั้นจงแบ่งสิ่งดีทุกอย่างให้แก่คนที่สอน ตนเถิดนะ ในนี้ดูเหมือนว่าเป็นข้อที่แทรกเข้ามาก็แสดงว่าอาจารย์เปาโลเห็นความสำคัญของการสอนพระวจนะคือพระคัมภีร์นะฮะแล้วก็หลายครั้งคนที่จะสอนพระวจนะเนี่ยเขาอาจจะไม่มีเวลาไปประกอบอาชีพอื่นๆก็อาจจะไม่มีเงินที่จะมาเลี้ยงดูตัวเองแต่เป็นเรื่องสำคัญแล้วก็หน้าที่ที่จะเลี้ยงดูฝ่ายร่างกายเนี่ยเป็นหน้าที่ของคนที่รับ สอนนะรับการสอนแต่ผู้สอนเนี่ยก็ต้องทุ่มเทเวลาเพื่อจะเตรียมสอนคนอื่นเพราะฉะนั้นในคริสตจักรหรือว่าในองค์กรหน่วยงานคริสเตียนเนี่ยเราที่เป็นผู้ที่มีอาชีพทั่วๆไปเนี่ยควรจะให้ความสนใจกับผู้ที่สอนพระวจนะของพระเจ้าในคริสตจักรของเราหรือในหน่วยงานของเรา แล้วก็อีก ประเด็นหนึ่งที่อาจารย์เปาโลได้เตือนไว้ว่าแน่นอน เราทั้งหลายที่เป็นคริสเตียนเนี่ยถ้าอาศัยการกระทำเพื่อรับความรอดเนี่ยเป็นไปไม่ได้แล้วก็ ถ้าเราจะบอกว่า เราทำบาปแล้วเราจะต้องรับโทษความบาป ถ้าพระเยซูคริสต์ไม่ได้มาตายแทนเราบนไม้กางเขนเนี่ยเราก็คงไม่สามารถ รอดพ้นจากการ ลงโทษของพระเจ้าได้แต่อย่างไรก็ตามถึงแม้เราเป็นคริสเตียนแล้วอาจารย์เปาโลก็ยังเตือนสติเราว่า เราอ่ะได้รับความรอดแล้วเราไม่ควรจะดำเนินชีวิตแบบไม่สนใจใยดีต่อผลของการกระทำของเรา ในที่นี้อาจารย์เปาโลได้เตือนไว้ว่าอย่า หลงเลยท่านจะล้อเล่นกับพระเจ้าไม่ได้เพราะว่าใครหว่านอะไรลงก็จะเก็บเกี่ยวสิ่งนั้นคนที่หว่านสิ่งที่ตอบสนองเนื้อหนังของตนก็จะ เก็บเกี่ยวความเปื่อยเน่าจากเนื้อหนังนั้นแต่คนที่หว่านสิ่งที่ตอบสนองพระวิญญาณก็จะเก็บเกี่ยวชีวิตนิรันดร์จากพระวิญญาณอย่าให้เราเมื่อยล้าในการทำดีเพราะถ้าเราไม่ท้อใจแล้วเราก็จะเก็บเกี่ยวในอันสมควรเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีโอกาสให้เราทำดีต่อทุกคนและเฉพาะอย่างยิ่งต่อคนที่เป็นสมาชิกครอบครัวแห่งความเชื่อ ครับ เราทั้งหลายเนี่ยไม่ได้รอดเพราะความดีของเราก็จริง แต่อาจารย์เปาโลได้แนะนำว่าเมื่อเราได้รับความรอด จากความบาปโดยที่พระคริสต์ทรงไถ่บาปทรงตรึง บนไม้กางเขนเพื่อเราแล้วเราได้รับชีวิตใหม่แล้วเราไม่ต้อง ตกอยู่ภายใต้อำนาจของบาปหรือไม่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของเนื้อหนังแล้วเรามีสิทธิ์เลือกที่จะทำสิ่งที่ดีได้เมื่อก่อนเราต้องดิ้นรนพยายามทำความดีเพื่อให้เรารอดเราไม่แน่ใจว่าจะรอดหรือไม่รอดแต่ตอนนี้เมื่อเราได้ความรอดแล้วเนี่ยเราก็จะมีพลังขับเคลื่อนในการทำดีแล้วก็ในขณะเดียวกัน เนื่องจากเรายังมีชีวิตอยู่ในโลกนี้เนื้อหนังที่เรามีอยู่ในโลกนี้มันก็อาจจะยังดึงยังฉุดยังเรียกร้องให้เรากลับไปทำบางสิ่งบางอย่างเหมือนเดิมอาจารย์เปาโลก็แนะนำว่าเราอย่าหลงกลับไปทำเหมือนเดิมเพราะมันเป็นการ ที่รู้แล้วว่าทำแบบเดิมเนี่ยมันไม่ได้ช่วยให้ชีวิตของเรา เติบโตขึ้นแต่ทำให้เราแย่ลงอาจารย์เปาโลจึงแนะนำว่าให้เราเนี่ย สามารถ เอาชนะ ข้อเรียกร้องของเนื้อหนังแล้วก็ทำสิ่งที่ดี ตามพระวิญญาณและอาจารย์เปาโลยังบอกอีกว่าการทำความดีเนี่ยมันไม่ง่ายการทำความดีเนี่ยมันอาจจะเห็นผลไม่ชัดเจนบางครั้งเราทำดี ซะเยอะแยะแต่ก็ยังได้ผลไม่ดีแต่อาจารย์เปาโลบอกและหนุนใจให้เรารู้ว่าเราไม่ควรจะท้อแท้ในการทำความดีแล้วก็ผลเนี่ยมันเกิดขึ้นแน่นอนอาจจะไม่เกิดขึ้นในปัจจุบันทันทีแต่ผลเนี่ยมันจะเป็นผลฝ่ายวิญญาณที่มีผลต่อเราในอนาคตโดยเฉพาะเมื่อพระเยซูคริสต์กลับมารับเราไปอยู่กับพระองค์แล้วเราก็จะมีความมั่นคงใน สิ่งที่พระเจ้าประทานให้และบางครั้งผลที่เราทำในปัจจุบันเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นหลังจากที่เราเสียชีวิตจากโลกนี้ไปไปตกทอดให้กับ คนบางคนที่ เมื่อเราทำสิ่งที่ดีทิ้งไว้พวกเขาเหล่านั้นก็จะได้ประโยชน์อย่างมหาศาลอาจจะตกถึงลูกหลานของเราด้วยซ้ำนั้นก็ อยากหนุนใจให้เรายืนหยัด ในการทำความดีทำตามการทรงนำของพระยามสุดอย่าทำตามความต้องการของเนื้อหนังของเราเพราะเราหลุดพ้นจากการผูกมัดของเนื้อหนังแล้วก็ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ